ครับทำแม่พระหามบ่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญนะคะ
ให้แม่เขาถ่ายคลิปแป๊บนึง
วัดป่ามหาชัยเนาะร่มรื่นดี
ไปไหว้พระ
ร่มรื่นดีเนาะมีเด็กมีผู้ใหญ่เนาะมาเข้าศีล7 วันนะ เต็มโบสถ์เต็มศาลาเลย ร่มรื่นดี อยู่วัดป่ามหาชัยเนาะวันนี้มีโอกาสก็ได้มาทำบุญค่ะ มาทำบุญ ถวายอาหารเพลเนาะถวาย สังฆทานเนาะ อาหารหวานข้าว มากราบ มาไหว้พระเนาะวันนี้วันเข้าพรรษาเนาะ วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเป็นวันพระเนาะ มาทำบุญที่วัดป่ามหาชัยเนาะร่มรื่นดีสงบ มีประชาชนมาทำบุญเยอะเลย วันนี้คือ วันเข้าพรรษาเป็นวันพระใหญ่เนาะอันนี้เป็น อะไรอะวิหารพระพุทธองค์แสนล้านมหาชัยมงคลเนาะ ก็จะมีรูปปั้นเนาะ มีรูปปั้น สวยงาม มีรูปปั้นสวยงามเนาะจะพาเดินชมสวยๆงามๆนี่คือวัดป่ามหาชัยเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านนงนาทค่ะ ขับรถมาหน่อยเดียวเองนี่คือต้นโพใหญ่เนาะ ต้นโพใหญ่ ทำบุญเสร็จก็มากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ต้นโพนี้แหละ บุญกุศลไปถึง ปู่ย่าตายาย กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายเนาะ วันนี้วันดี วันนี้วันดี วันเข้าพรรษาเป็นวันพระใหญ่เนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ สวยงามนะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้คือวัดป่ามหาชัยจ้า วัดป่ามหาชัยนะคะ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะร่มรื่นดีเย็นสบาย
ตอนนี้ไปจงตั้งใจกล่าวคำถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือ แม้วาระที่หนึ่งที่สองและที่สาม
จะเดินทางกลับแล้วค่ะ มาทำบุญ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วเนี่ย จะกลับแล้วเดินกลับแล้ว เก็บภาพบรรยากาศสวยๆภายในวัดมาฝากค่ะ สวยงาม
สังฆังสรณัง
จะเดินทางกลับแล้ว มาทำบุญ
ทุติยัมปิ
ถ้าใครได้มาก็
นังคัจฉา
ถือว่าโชคดีนะ มาทำบุญวัดป่ามหาชัย
ทุติยัมปิธัมมัง
เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก นี่คือลูกอะไรเนาะนี่คือลูกอะไรเนาะดกด้วยนี่ กินได้บ่เนาะลูกอีหยังเนาะ
ปีสัง
ดกดก
สรณัง
อันนี้ก็รูปปั้น ควายกระทิง
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
บรรยากาศร่มรื่นดีจ้าภายในวัด สวยๆงามๆนะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากค่ะ ยังไม่ได้ไปไหว้หลวงพ่อเลย
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้ว มารถคันนี้มารถคันนี้ มารถส่วนตัวคันนี้สวยงาม เดินทางกลับแล้วจ้า เดินทางกลับแล้ว สวยงามสวยงามนะคะ ขึ้นรถขึ้นรถกลับ บาย สวยๆงามๆ ถ้าใครได้มาทำบุญวัดป่ามหาชัยก็ถือว่าโชคดีเนาะ เป็นวัดที่เงียบสงบ มีต้นไม้สวยงาม ต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้ก็มีหลายชนิดเนาะอยู่ในวัด มีเด็กๆ มีผู้ใหญ่หลายคนเลยนะ เยอะเลยนะ มาจำศีลภาวนา7 วัน มีเด็กด้วยนะ เด็กนักเรียนนะ แล้วก็มีผู้ใหญ่
เด็กนั่นผมยาว
เด็กนักเรียนก็มีนะ มีเด็กนักเรียนหลายคนนะ เขานอนที่วัดเลยเหรอ
7 วัน
7 วันนะ เขารับแค่7 วันเนาะ เขาก็ประกาศบอกแล้วนะ ให้ไปลงทะเบียนด้วยนะ
แม่ไปดิ
ให้ไปลงทะเบียนด้วยนะ7 วัน
แม่ไปสิ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ได้มาทำบุญ วันเข้าพรรษานี่คือวัดป่ามหาชัยค่ะ สำนักปฏิบัติธรรมนะ นี่คือวัดป่ามหาชัย สำนักปฏิบัติธรรมอยู่ใกล้บ้านนงนาทค่ะ อยู่ไม่ไกลหรอก นี่ก็จะเดินทางกลับแล้ว กลับบ้านพักแล้ว ยังไม่ครบ8 นาทีแล้วนาที
เขาเห็นบ้าน เขาเห็นทางเข้าบ้าน
ไม่เกี่ยวกันใครจะมาทำอะไร
ทำ ไม่เอา
เขาไม่รู้เรื่องหรอก เก็บภาพบรรยากาศข้างๆ สวยๆงามๆ เนี่ยนี่ดอกต้นอุไรเขาจะชอบปลูกหน้าบ้านกันเนาะ
เขาจำบ้านได้
ยังไม่ถึง
มัน ไม่ใช่แวะไหนก่อนไหมซื้อดงซื้อดินไหม
ไม่เอา
เนี่ยเดี๋ยวเขาจำบ้านได้ไม่อยากถึงบ้าน
ดินเนี่ยซื้อไหมไม่ต้องซื้อหรอก
ไม่ชอบอ่ะ
ไปอีกพักนึงไม่